สวัสดีค่ะเปิ้ลขายที่ดินค่ะ วันนี้เปิ้ลมาอยู่ที่ที่ดินพิกัดคลอง 22 นะคะ องครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ แปลงที่ 1 ถึงแปลง 26เขาจะอยู่ตำบลบางลูกเสือนะคะ แปลง 27 ถึงแปลงที่ 29เขาอยู่ตำบลบางสมบูรณ์ค่ะ ตอนนี้เปิ้ลมารีวิวที่แปลงโซน E กับโซน F นะคะเนี่ยค่ะ E1 กับ F1 เรายังไม่ขายนะคะ เราไม่ขายเราจะเริ่มขายจาก E2 F2 เป็นต้นไปนะคะ นี่คือทางเข้าของแปลง E แปลง E กับแปลง F นะคะ เนี่ยค่ะ ถนนกว้าง 8 เมตรค่ะ ถนนกว้าง 8 เมตรนะคะ ตรงนี้นะคะจะอยู่ไม่ไกลจากถนนสี่เลนแค่ 2 กิโลเมตรเองนะคะ ไฟฟ้านะคะมาถึงหน้าแปลงที่ดินและหลังแปลงที่ดินเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนท่อน้ำประปานะคะ ก็จะมาถึงที่หลังแปลงโซน E อะค่ะ สามารถต่อขยายเข้ามายังที่ดินได้ไม่ไกลนะคะ ตรงนี้เราขายถูกค่ะ เราเริ่มที่ตารางวาละ 1,500 บาทนะคะ แปลงละ 600,000 บาทเท่านั้นนะคะ ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ ถูกด้วยผ่อนได้ด้วยนะคะ ผ่อนกันยาวๆไปเลยค่ะ 3-5 ปีกับเจ้าของที่ดินเลยนะคะ มีการทำสัญญาที่ถูกต้องนะคะ เมื่อท่านวางเงินดาวน์เสร็จทำสัญญาเรียบร้อย ท่านสามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ในที่ดินได้เลยนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะพาเยี่ยมชมแปลงโซน E กับโซน F นะคะ ฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้ค่ะโซน E นะคะ ฝั่งนี้คือโซน F ค่ะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะบรรยากาศโปร่งโล่งสบายนะคะ จังหวัดนครนายกเป็นจังหวัดที่ไม่ไกลจากกรุงเทพค่ะ เดินทางแค่ชั่วโมงเศษๆก็มาถึงแล้วนะคะ เป็นแหล่งของมรดกธรรมชาติแหล่งท่องเที่ยวแหล่งผลไม้นะคะ แล้วมีโครงการที่จะสร้างถนนวงแหวนรอบที่3นะคะ ทางด่วนนะคะ สายฉลองรัฐนครนายกสระบุรีนะคะ ก็จะลงที่ทางด่วนชนบท 3001 นะคะ องครักษ์นะคะ แล้วก็ตรงนี้เหมาะที่ซื้อไว้เก็งกำไรค่ะ เก็บไว้เก็งกำไรค่ะ เพื่อรอความเจริญมาถึงนะคะท่านสามารถซื้อไว้แล้วมาปลูกผลผลิตทางเกษตรมาขุดบ่อเลี้ยงปลาก็ได้ค่ะ หรือจะมาลงผลไม้หรืออะไรก็ได้ค่ะนะคะ ซึ่งเก็บไว้ก่อนนะคะพอรอความเจริญมาถึงราคาที่ดินก็จะอัพขึ้นกว่านี้นะคะสำหรับจังหวัดนครนายกนะคะ จะมีแหล่งน้ำค่ะเพิ่นจะบอกเลยค่ะ top secret ก็คือเขามีแหล่งน้ำค่ะ มีการบริหารจัดการน้ำจากกรมชลประทานนะคะ โดยแม่น้ำมาจากนครนายกนะคะ ไหลลงมาคลอง22นะคะ ก็จะมีประตูระบายน้ำนะคะ เพื่อบริหารจัดการน้ำทั้งฤดูฝนและฤดูแล้งนะคะ เห็นไหมคะว่าอยู่ใกล้แหล่งน้ำนะคะ ไฟฟ้าประปาก็มาอยู่ถึงหน้าแปลงที่ดินแล้วนะคะ แต่กลางแปลงเรายังไม่มีไฟฟ้านะคะท่านต้องต่อขยายเดินเข้าไปเองนะคะสำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ แล้วก็ทางหลวงสายใหม่ทางด่วนพิเศษก็จะมาถึงแล้วนะคะ ซื้อเก็งกำไรเก็บไว้นะคะ ตรงนี้แล้วก็เขาจะมีแบบ เป็นทำเลที่ตั้งของจังหวัดนครนายกนะคะเป็นทำเลที่ตั้งที่เอื้อประโยชน์ต่อการเชื่อมโยงในการซื้อขายในจังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะนี่ค่ะโซน E และโซน F นะคะ เริ่มต้นที่ตารางวาละ 1,500 บาทเท่านั้นเองนะคะ การวิ่งการเดินทางนะคะ การเดินทางนะคะ สามารถเดินทางได้ 2 เส้นทาง เส้นรังสิตนครนายกนะคะ แล้วก็มาที่ ถนนทางหลวงชนบทนะคะ 3001 นะคะ หรือท่านจะวิ่งเส้นลำลูกกาก็ได้ค่ะ มาที่คลอง 16 นะคะ แล้วก็มาเลี้ยวขวาบางน้ำเปรี้ยวนะคะ แล้วก็ตัดมาเลี้ยวซ้ายที่องครักษ์นะคะ ก็จะเข้ามายังที่ดินคลอง 22 นะคะอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ ตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะ วันที่ 3 เมษาค่ะ 3 เมษาเราจะเริ่มแต่ 9 โมงถึง 16.00 น นะคะ หลัง 16.00 น ของวันที่ 3 นะคะ ราคาเราจะอัพขึ้นแปลงละตารางวาละ 500 บาทนะคะ ตรงนี้นะคะ เราให้ท่านเข้าชมที่ดินได้ในวันที่ 1 และ 2 เมษายนนะคะ วันที่ 1 2 เมษายนถึง 3 เมษายนเดี๋ยวมาพบกับเปิ้ลเลยนะคะ เพจขายที่ดินนะคะ Facebook เปิ้ลนักขนันนะคะ YouTube เปิ้ลขายที่ดินค่ะ 0902758309 นะคะสำหรับคนกรุงอะค่ะที่โหยหาความเป็นธรรมชาตินะคะ ที่แบบจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็ทำงานอยู่กรุงเทพเสาร์อาทิตย์เราก็มาอยู่บ้านสวนอะไรแบบนี้นะคะ คือบรรยากาศแบบนี้มาหาไม่ได้ง่าย ๆนะคะ ต้องมาที่จังหวัดนครนายกคลอง 22 เท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ